ใครกำลังเตรียมตัวไปเทรคที่ Everest Base Camp แต่ไม่รู้จะจัดกระเป๋ากันยังไง วันนี้ฝ้ายจะมารื้อกระเป๋าที่เพิ่งจัดเสร็จให้ดูกัน สวัสดีค่ะ ฝ้าย PakaPrich ค่ะ อีก 2 วันฝ้ายจะเดินทางไปที่ Everest Base Camp ซึ่งเป็นการเดินทางไป Everest Base Camp เป็นครั้งที่ 2 แล้ว แต่ว่าเป็นการเทรคครั้งที่น่าจะ 10 กว่าได้ละมั้งสำหรับทริปนี้ฝ้ายนำกระเป๋าไป 2 ใบ ใบแรกก็คือ Osprey Farpoint 55 ลิตร ใบนี้นะคะก็เป็นใบที่ใส่สัมภาระทั้งหมด ใบนี้เป็น Travel Backpack สามารถเก็บสายสะพายข้างหลังได้ ก็คิดว่าค่อนข้างสะดวกต่อการโหลดใต้ท้องเครื่อง แต่สำหรับใครที่ต้องการเทรคแต่ว่าสะพายกระเป๋าเองไม่มีลูกหาบเนี่ย ก็ไม่แนะนำกระเป๋าแบบ Travel Backpack แต่จะแนะนำเป็นแบบ Backpacking Backpack มากกว่า เพราะว่ามีสายสะพายและ Hip Belt ที่ค่อนข้าง support ดี ส่วนใบที่ 2 ก็คือ Osprey Mira 34 ลิตร ใบนี้นะคะเป็น Day Pack ที่ใส่ของจำเป็นระหว่างวัน เช่น เสื้อกันหนาว กระติกน้ำ แว่นตากันแดด กระเป๋าตังค์ และขนม ที่เลือกใบนี้นะคะ เพราะว่าเราไปเดินเทรค10 กว่าวัน วันละประมาณ 6-7 ชั่วโมง ซึ่งเราจะสะพายกระเป๋าใบนี้ตลอดเวลา การที่ฝ้ายเลือก Mira เนี่ย เพราะว่ามันมีสาย support ที่ค่อนข้างดีและรับน้ำหนักได้ดี เวลาเป้อยู่บนหลังเรา แล้วมันจะทำให้ไม่ปวดหลัง ถ้าอยากรู้ว่ากระเป๋าเป้แต่ละใบแตกต่างกันยังไง ตามไปดูลิงก์ที่เราเคยทำไว้ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้สักตรงแล้วกัน และนี่คือสิ่งของทั้งหมดที่ฝ้ายเอาไปในทริปนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยดีกว่า แรกก็คือเสื้อเชิ้ต ตัวนี้นะคะคือเสื้อเชิ้ตจากโคลัมเบียเป็นเสื้อเชิ้ตสำหรับ trekking ช่วยกัน UV ได้ด้วย ตัวนี้เนี่ยก็ระบายเหงื่อได้ดีสำหรับเดินในวันแรก ๆ ที่แบบว่ามีอากาศยังไม่ค่อยหนาวมาก อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อกีฬาเป็นผ้าลื่นๆ ระบายเหงื่อได้ดี บางเบาแห้งเร็ว ตัวนี้ฝ้ายจะไว้เผื่อสำหรับการเดินเทรคช่วงวันแรกๆ แล้วก็เผื่อไว้ใส่ซ้ำ ในวันหลังๆ เสื้อกีฬาแบบนี้ฝ้ายมีทั้งหมด 2 ตัวในทริปนี้ค่ะ ถัดมาก็คือกลุ่มของ Base Layer พอเดินไปสักประมาณแบบวันที่ 5 อะไรไปแล้ว มันจะเริ่มหนาวขึ้นอย่างมากๆ มันคือเอเวอเรสต์มันคือยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก ตรงนั้นมันหนาวมาก แล้วก็ช่วงนี้ที่เช็คอากาศก็คือแบบทั้งฝนตกทั้งหิมะลง เพราะฉะนั้นเราจะพก base layer ไปเยอะมากๆ base layer คือชั้นที่แบบว่าจะใส่อยู่ข้างในอันนี้ให้ความอบอุ่นอย่างดีงาม เป็นยี่ห้อของโคลัมเบียมีทั้งกางเกงและเสื้อ ชุดเนี้ยฝ้ายมีทั้งหมด 3 ชุด 2 ชุดเนี่ยเอาไว้สำหรับสับเปลี่ยนเวลาเดิน ก็จะเป็นแบบบาง แต่ว่ากลางคืนเนี่ยก็จะเป็นแบบหนาที่เอาไว้สำหรับใส่นอน ถัดมา โอ้โหเป็นกองเสื้อหนาวค่ะ เราจะเริ่มจากตัวที่บางที่สุดตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตกันลมแบบบางๆ จริงๆมันเป็นแจ็คเก็ตสำหรับวิ่ง มันพับได้แล้วมันก็เบาๆ อันนี้เราจะพกไว้ใน day pack ไว้สำหรับตอนเดินตอนร้อนๆ แล้วแบบรู้สึกว่าอยากกันแดด ถัดมาก็คือเสื้อวูยี่ห้อของ Uniqlo นี้ซื้อมานานมาก ตัวนี้ตั้งใจที่จะเอามาเพื่อที่จะนำไปใส่ช่วงเวลานอนจะได้แบบเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามาใส่เดิน เราจะแยกว่าอันไหนเป็นเสื้อเดินอันไหนเป็นเสื้อนอน เพราะฉะนั้นอันนี้คืออยู่ในกลุ่มเสื้อนอนจ้า ถัดมาเป็นเสื้อฟลีซคือยี่ห้อของโคลัมเบียนะคะ จริงๆแล้วคือนำมาเอาไปเดินเทรคเพราะว่ามันดูแลรักษาง่าย เนื่องจากว่าแบบถ้าตัวเนี้ยมันแบบเลอะเหงื่อเราหรือมันเน่าหรือมันอะไรอ่ะ มันก็เอาไปซักโยนลงเครื่องซักได้เลย แล้วก็ให้ความอบอุ่นได้ดี ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อที่ใส่เดินเทรคหลังจากใส่เสื้อกีฬาหรือเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อ base layer มาแล้ว ถัดมาคือเสื้อขนเป็ดหรือเสื้อดาวนั่นเอง ตัวนี้เป็นของโคลัมเบียเช่นกันค่ะ เป็นรุ่น 860 TD ตัวนี้ค่อนข้างหนานิดนึง หนาก็ดีค่ะอุ่นดี ตัวนี้เนี่ยฝ้ายจะเอามาใส่ตอนนอน หรือว่าถ้าแบบตอนเช้ามากๆที่มันหนาวมากๆเนี่ย ก็จะใส่ทับเสื้อฟลีซเพื่อเดินออกไปก่อน แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยไม่แนะนำให้ใส่ตัวนี้เดิน ก็แนะนำให้ใส่เป็นฟลีซมากกว่า และถ้าเกิดยังหนาวอยู่ก็ใส่ชั้นถัดไปค่ะ ชั้นนี้คือ shell อันนี้คือ Columbia Titanium Out Dry เป็นรุ่น Eco สีขาว แต่ตอนนี้มันเหลืองตุ่นๆดำๆไปแล้วไหม ใส่ป้องกันลมป้องกันฝน ป้องกันความอบอุ่นออกจากร่างกาย ก็ใส่อยู่ข้างนอกสุด ถ้าใส่ฟลีซแล้วยังหนาวอยู่ ก็สามารถใส่ shell อันนี้ทับได้เลย เรามาต่อกันด้วย กางเกงฝ้ายเอาไป 4 ตัวเท่านั้นเอง ตัวแรกก็คือโคลัมเบียจำรุ่นไม่ได้ แต่ว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าทรงสวยมาก ผ้าเบาบาง ดีงามเวอร์ ผ้าแห้งเร็วกันน้ำได้นิดหน่อยนิดหน่อยเป็นละอองละอองอะไรเงี้ย ตัวนี้เนี่ยจะสำหรับไว้แบบเดินช่วงวันแรกๆที่มันยังไม่ได้หนาวมาก ถัดมาเป็น Fjällräven Vida Pro อันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อผ้าที่แบบหนา แล้วก็สามารถแว็กซ์ได้ความเก๋กิ๊บเก๋เนี่ยก็คือทาแว็กซ์ลงไว้แล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าฟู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 แล้วเนื้อแว็กซ์มันก็จะลงไปทำให้ป้องกันความหนาวได้อีกระดับหนึ่งแล้วก็สามารถแบบป้องกันฝนป้องกันน้ำได้อีกระดับหนึ่งตัวเนี้ยค่อนข้างอุ่นเลยทีเดียว แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบกางเกงแบบขาเทรคขาบานที่ดูไม่ทึ่มมาก ซึ่งเป็นข้อดีของกางเกงเทรคถัดมาเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยฝ้ายเข้าไปเช็คอากาศของที่เนปาลเนี่ยมันแบบว่าแย่มากเลยมีฝนมีหิมะตก ซึ่งช่วงนี้มันไม่ควรจะมีอะนะก็เลยเพื่อความป้องกันตัวเอง เราจะนำกางเกงอันนี้ไปอีกตัวหนึ่งซึ่งปกติไม่ได้นำไปเทรคสักเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาไปเทรคเรามักจะเลือกช่วงเวลาที่อากาศดี แต่ว่าสุดวิสัยจริงๆทริปนี้มันอาจจะฝนตก และนี่คือกางเกง shell จ้า กางเกง shell ตัวนี้ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะ เนื่องจากว่าหาที่ไทยไม่ได้ หรือมันอาจจะมีไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็มาบอกด้วย อันนี้คือมองเบล เราไม่รู้รุ่นนะ แต่ว่ามันเป็นกางเกง shell ก็คือลักษณะจะเหมือนเสื้อ shell ตัวสีขาวเมื่อกี้ก็คือกันน้ำกันลมกันฝนกันทุกอย่างกันพายุ อันนี้ก็ใส่ทับน้องจาราเวนได้อีกชั้นหนึ่งก็สามารถใส่ได้ถึง 3 ชั้นกันเลยทีเดียว ป้องกันความหนาวในการไปเดินเทรคที่ Everest Base Camp อ่ะตัวสุดท้ายสำคัญมาก ถ้าไม่มีนี่เราคงจะไม่รอดนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือกางเกงนอน กางเกงนอนเป็นสมบัติของผู้ดีเฮ้จริงๆมันคือกางเกงวอร์มปกติเลย H&M แบบเน่ามากใส่สบายมาก แล้วก็นุ่มมาก มันมีข้างในมันมีบุบุนิดนึง จริงๆตัวนี้ยังไม่เคยเอาไปเทรค เพราะปกติเวลาไปเทรคแล้วนอนก็คือใส่กางเกงเทรค อันนี้จะเป็นทริปแรกที่เราจะนำกางเกงนอนไปใส่ ขอให้เราโชคดีค่ะ ถัดมาถัดมาถัดมา คือ กลุ่มชุดชั้นใน ชุดชั้นในอ่ะ จะให้เรามาโชว์อ่ะ มันก็คงจะใช่เรื่องอยู่หรอกนะ เราก็เลยคัดมาเป็นบางส่วน โอเคป่ะ อันนี้ทึดึงชุดชั้นในส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะใช้เป็นพวกกลุ่ม sport bra เพราะว่าใส่นอนได้ด้วย ใส่ออกไปเดินก็สบาย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันขาดขาดอะเห็นใช่ไหม หรือใครไม่เห็นก็ไม่น่าบอกเลยใช่ไหม อันนี้มันเป็นเนื้อวู คือมันเป็นแบบเนื้อที่แบบมันเป็นทำมาจากขนสัตว์อะมันจะทำให้ไม่เหม็น แล้วก็สามารถใส่ซ้ำได้หลายวันด้วย <laughs> เสื้อในนะคะฝ้ายมีไปทั้งหมด ประมาณ 5-6 ตัวเนาะ ก็ใส่ซ้ำบ้าง มันหนาวหนาวเหงื่อไม่ออกหรอก เหงื่อมันแห้งเร็ว ใส่ได้จริงๆ รับประกัน ส่วนกางเกงในไม่หยิบมาโชว์เนาะ กางเกงในเนี่ยจะมีบางส่วนที่เป็นเนื้อวูเหมือนกัน มี 2 ตัวที่เป็นเนื้อวู แล้วก็นอกนั้นเนี่ยเป็นกางเกงในปกติ ทริปนี้เนี่ยกำลังแบบคิดอยู่ว่าหรือเราควรจะเริ่มพกกางเกงในกระดาษไปบ้างไหม แต่ว่าเนื่องจากยังไม่เคยใส่ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลอง test ดูก่อนนำไปอะนะ ก็เลยยังอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจ ตอนนี้มีกางเกงในประมาณ 6-7 ตัว ถัดมานะคะก็คือผ้าเช็ดตัวเรามีผืนเดียว อันนี้เป็นผ้าที่ก็พิเศษขึ้นมาหน่อยนึง มันไม่ใช่ผ้าขนหนูทั่วๆไป ก็คือจะเป็นผ้าที่มันค่อนข้างบาง แล้วก็เป็นแบบลักษณะนาโนนาโนนิดนึงนะ เราก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นผ้าที่แบบป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย แล้วมันก็เป็นผ้าที่แห้งเร็วมาก เราก็เลยจะนำตัวนี้ไป ถุงเท้าเรามีทั้งหมด 5 คู่ แต่ว่านำไปเทรคด้วยทั้งหมด 4 คู่ ซึ่งอีกคู่นึงเนี่ยเอาเก็บไว้ใส่ในเมือง เพราะฉะนั้น 4 คู่นี้ก็คือจะมีถุงเท้านิ้วนิ้วยี่ห้ออินจินจินะคะ อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่น เนื้อของมันก็จะเป็นเนื้อวูผสมกับผ้าใยสังเคราะห์ ก็ใส่ซ้ำได้ไม่เหม็น อันนี้ก็จะใส่ช่วงวันแรกๆเนื่องจากว่ามันไม่ได้หนามาก ถัดมาก็จะเป็น 2 คู่นี้ 2 คู่นี้เนี่ยเป็น ถุงเท้าวูแล้วก็หนาขึ้นมาหน่อยแต่ว่าไม่ได้เป็นนิ้วยี่ห้อ Icebreaker คู่นี้ก็จะแบบหนาๆทำมาจากวูก็จะทำให้ไม่เหม็นใส่ซ้ำได้หลายวันอยู่ก็ไปเดินกันตั้ง 11 วันเนาะมี 3 คู่สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะถุงเท้าคู่สุดท้ายนะคะคือถุงเท้าปีนพีถุงเท้ายี่ห้อนี้คือโพวาดเราซื้อมาจากญี่ปุ่นคือด้วยความที่แบบปีนพีคมันก็จะแบบขึ้นไปบนยอดเขาอะเนาะความหนาวมันก็จะแบบทวีคูณขึ้นอีกเพราะฉะนั้นถุงเท้าคู่นี้จะสามารถแบบกันความหนาวได้มากกว่า3คู่ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยเราจะไม่เอาไปเดินเทรคแต่เราจะเอาไปใส่นอนเพราะว่าตอนกลางคืนอุณหภูมิจะติดลบมันจะหนาวมากๆเราเลยจะใส่คู่นี้นอนถัดมานะคะคือกลุ่มของถุงมือแล้วมีทั้งหมด3คู่คู่แรกคู่นี้เนี่ยได้มาจากที่ประเทศเนปาลเมื่อน่าจะครั้งที่2เราไปเนปาลมา3ครั้งแล้วอันนี้ซื้อมาครั้งที่2อันนี้เนี่ยทำมาจากขนแยกหรือขนจามารีและที่สำคัญก็คือแบบมันสามารถแบบเปิดปิดได้ถัดมานะคะคู่ที่2ก็คือเป็นของโคลัมเบียตัวนี้เนี่ยเป็น liner จริงๆมันเป็นแบบอะไรที่แบบบางมากแต่ว่ามันมี grip ตรงนี้แล้วก็สามารถใช้สไลด์สมาร์ทโฟนได้มันบางแล้วก็ไม่ได้หนาไม่ได้ป้องกันความหนาวสักเท่าไหร่สำหรับการไปเทรคแต่ว่าเราจะใช้ควบคู่กับถุงมือคู่ที่3นั่นก็คือมองเบลตัวนี้เป็นถุงมือกันลมที่จะมีความเบาบางแต่ว่าสามารถกันลมได้ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ทับกันไปได้เลยถัดมาค่ะ สิ่งที่จะเพิ่มความมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งของเราก็คือ beanie อันนี้เป็น beanie ที่เราซื้อมาจากเนปาลครั้งที่2เหมือนกันเราซื้อมาพร้อมถุงมือคู่นี้ก็มันมีไอ้หูแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งอย่างเงี้ยมันสามารถปิดหูได้แล้วก็แบบเหมือนนักบินอะแต่ว่ามันอุ่นนะผ่านมาก็แบบเป็น beanie อีกอันเหมือนกันคือเป็นคนชอบ beanie แล้วก็รู้สึกว่ามันก็อันเล็กๆอะเอาไป2อันก็ได้แหละถัดมาผ้าบัฟอย่างตอนเดินที่มันยังไม่หนาวมากเราไม่ได้อยากใส่ beanie ใช่ปะฝ้ายก็จะเอาไอเนี่ยผ้าบัฟอะมาแบบพันๆๆมาทบๆเป็นชั้นอะแล้วก็แบบคาดหูไปอะมันจะครอบหูมันทำให้หูเราไม่เย็นแต่ว่าผมเราหัวเรามันจะยังแบบระบายความร้อนได้ถ้าเกิดใช้ beanie เนี่ยมันจะร้อนหัวเกินไปอีกผืนนึงเนี่ยผืนนี้เราซื้อมาจากโตเกียวมาราธอนที่เราไปวิ่งเมื่อปีที่แล้วผืนนี้ความพิเศษของมันคืออะไรรู้ปะคือถ้าสมมติว่าเราหนาวหนาวแบบหนาวปากหนาวแก้มหนาวจมูกหรืออะไรในส่วนเนี้ยอันเนี้ยมันมีหูไงมันสามารถคล้องหูได้ก็เลยมีผ้าบัฟ2ผืนค่ะ ถัดมานะคะเป็นเรื่องราวของรองเท้าคู่นี้คือรองเท้าคีนรุ่นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นรุ่นหุ้มข้อขึ้นมาเราชอบรองเท้าคู่นี้มากเลยเพราะว่ามันใส่สบายอ่ะข้างในมันจะมีอุ้งๆอยู่แบบรองเท้าอะไรเงี้ยแล้วก็ถือว่าเป็นรองเท้าเทรคที่ไม่ค่อยหนักนะเนื้อของมันนี่ก็คือแบบกันน้ำด้วยจริงๆอันนี้แบบสกปรกมากแล้วเพราะว่าเอาไปลุยมาหลายที่แล้วเหมือนกันรองเท้าเนี่ยที่เลือกเป็นแบบหุ้มข้อเพราะว่าเวลาเราสะพายกระเป๋าเนี่ยตัวที่หุ้มข้อมันจะช่วย support ในการทรงตัวในการรับน้ำหนักของเรารองเท้าอีกคู่หนึ่งที่เอาไป ก็คือรองเท้าแตะอยู่ในถุง รองเท้าแตะของไดโซเพราะเอิญว่าตอนนั้นไปเจอคู่นี้มาแล้วคือมันมีแบบว่าตัวนุ่มๆให้มันอุ่นๆเท้าที่มันสามารถแบบเปิดออกได้แกะออกได้แล้วก็แบบเป็นรองเท้าแตะเปียกๆได้เราไม่แนะนำรองเท้าแตะที่มันเป็นแบบหนีบๆเนื่องจากว่าเราจะอยู่ในที่ที่มันอากาศหนาวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ถุงเท้าตลอดเวลาการที่เราเอารองเท้าแตะหนีบๆไปมันก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกในการเดินเข้าห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยก็ควรจะเป็นรองเท้าที่มันเป็นแบบสวมๆอะไรอย่างงี้เป็นต้นอันนี้คือกระเป๋า toiletries ของฝ้ายนะคะอันนี้ก็จะใส่พวกของใช้ทั่วๆไปเลยแบบสบู่แชมพูแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ล้างหน้าคืออยากแนะนำว่าถ้าไปเนปาลก็ควรจะมีกรรไกรตัดเล็บคือแบบเดินแล้วแบบเล็บหักเล็บอะไรเงี้ยคือควรต้องมีอ่ะมันสามารถช่วยคุณได้ก็ควรพกไปนะกรรไกรตัดเล็บถือว่าสำคัญอ๋อลืมอีกอันนึงก็คือครีมต่างๆนานาจริงๆเอาไปแค่อันเดียวแหละก็คือครีมทาแบบมอยส์เจอไรเซอร์แล้วก็ครีมกันแดดจริงๆไม่ได้อยู่ในนี้เพราะว่าเราจะพกอยู่ใน day pack กับลิปมันที่กันแดดเราจะพกอยู่ใน day pack และที่สำคัญก็คือแป้งฝุ่นที่เอาไว้สำหรับโรยผม เราจะไม่ได้สระผมกันเป็นเวลาแบบกี่วันก็ไม่รู้อะถ้าผมเรามันอย่างเงี้ยเราก็คือมีตัวช่วยในการเอาแป้งมาโรยผมถัดมานะคะก็เป็นกลุ่มของใช้อื่นๆที่ฝ้ายนำไปอันนี้นะคะเป็น liner เป็นคล้ายๆถุงนอนแหละแต่ว่าเป็นแบบบางอันนี้เป็น silk หรือว่าเป็นไหมนั่นเองก็จะใส่อยู่ในถุงนอนเพื่อที่ว่าบางทีเราไปเช่าถุงนอนจากที่เนปาลแล้วมันอาจจะแบบสะอาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถัดมานี่คือเสื้อกันฝนค่ะเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยเห็นมีฝนตกเยอะก็เลยรอบนี้เอาเสื้อกันฝนไปด้วยอันนี้เป็นกระเป๋าแบบพับได้แต่เอาไว้ใช้ในเมืองก็เลยเอาใบเล็กที่แบบพับได้ไปด้วยดีกว่าเป็นยี่ห้อมองเบลถัดมานะคะคือกระเป๋าคอมเพรสกระเป๋าใบนี้ก็จะช่วยกันน้ำอีกชั้นหนึ่งเพื่อความปลอดภัยและสบายใจของเราฝ้ายก็เลยจะไปใส่ตัว packing cube ที่ใส่เสื้อผ้าทั้งหมดถัดมาคือแผ่นแปะความร้อนเอาไว้หลายยี่ห้อมากเลยเนื่องจากว่าปกติใช้อันนี้อยู่แล้วก็ได้มาจากคุณแม่1อันได้มาจากทริปครั้งที่แล้ว1อันแล้วก็ได้มาจากคุณพ่ออีก1อันรอบนี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือเราไปทำรีวิวแผ่นแปะความร้อนดีซึ่งไอแผ่นแปะความร้อนเนี่ยฝ้ายจะใช้ตอนกลางคืนเวลาที่เข้านอนเนี่ยมันจะหนาวมากเลยแล้วก็จะแปะไว้ที่แบบไม่หน้าท้องก็ที่หน้าขา ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นแล้วก็แบบนอนหลับสบายและนี่คือกระดาษทิชชู่แห้งกับทิชชู่เปียกที่ยังไม่ได้คำนวณจริงๆควรจะคำนวณไปว่าเราจะใช้วันละเท่าไหร่แล้วก็เอาไปเท่าไหร่ อันนี้เป็นกลุ่มอุปกรณ์ที่ชาร์จแล้วก็สายชาร์จมีหัว Universal ใส่อยู่ในถุงพลาสติกป้องกันน้ำอีกทีนึงแล้วก็อันนี้เป็น power bank กับหูฟังที่จะเอาไว้ใส่ใน day pack ถัดมาค่ะนี่คือขาตั้งกล้องก็แอบพกไปด้วย1อันอันเล็กๆไม่ใหญ่มากเอาไว้เผื่อเอาไปถ่ายดาวตอนกลางคืนกระเป๋ายาเนี่ยจริงๆมันก็เป็นยาพวกสามัญทั่วไปเลยอันนี้จะพกไว้ใน Day Pack นี่นะคะเป็นกล้องและกระเป๋ากล้อง Canon G7X ตัว Compact แล้วก็มีตัว Carabiner เอาไว้ห้อยกระเป๋ากล้องกับกระเป๋าด้วย นี่นะคะ นี่คือเป้น้ำของเดียน กระติกน้ำ กระเป๋าตังค์แล้วก็กระเป๋าใส่พาสปอร์ต ไฟฉายคาดหัว สว่างมาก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 แว่นสายตาก็ไม่มีอะไร แล้วก็อีกอันนึงคือแว่นกันแดดสำหรับไปเทรคโดยเฉพาะเลยนะ อันนี้เป็นยี่ห้อ Easy Peasy จะมีตัวกันแดดจากด้านข้างจากรอบทิศเลยก็ว่าได้แล้วเลนส์เขามืดมากแล้วอีกอย่างคือแบบมีขาที่แบบสามารถปรับได้แล้วเกี่ยวหูแบบใส่สบายพอดี สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดแล้ว นี่ก็คือ trekking pole คู่นี้เป็นคู่ที่2ของเรา เราไปซื้อมาจากเนปาลเนื่องจากว่าคู่ที่แล้วมันแบบใกล้จะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่จะตายแล้วไม่ตายแล้วเราไม่กล้าเอาไปเสี่ยงกับมันแล้ว ก็จบไปแล้วกับการเปิดกระเป๋าเอาอะไรไปเทรคที่ Everest Base Camp ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังงงว่าแบบเฮ้ยทำไมเอาเสื้อผ้าไปแค่นี้เองแต่เอาของไปเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราจะทำ list ไว้ให้สำหรับใครที่ยังงงว่าเสื้อผ้าแค่นี้มันพอจริงๆหรอ ก็สามารถเข้าไปดูตามลิงก์ว่าใส่อะไรไปเทรคได้ สักตรงนึง ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆและเทคนิคการเดินทางและถ่ายภาพ อย่าลืมกด subscribe ช่อง PakaPrich ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย